หลวงปู่นิล พระเกจิอาจารย์ชื่อดังปลุกเสกเข้มขลัง สุดยอดเครื่องราง เลสพรหมเวส ปัจจัยร่วมสมทบทุนสร้างโบสถ์ใหม่ หลวงพ่อช้างเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสก วาระแรก ผ่านพิธีพุทธาเทวาภิเษกเรียบร้อยสมบูรณ์แล้ว เลสพรหมเวสหลวงปู่นิลวรลาโภ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดสว่างอารมณ์จังหวัดชลบุรี ปัจจุบันท่านมาพำนักอยู่ที่สำนักสงฆ์สวัสดีมงคลธรรมวนาราม เพื่อช่วยสร้างโบสถ์หลังใหม่ให้แล้วเสร็จ ผ่านพิธีปลุกเสกจากเกจิดังสายท้าวเวสสุวรรณแล้ว เครื่องรางของขลัง เลสพรหมเวสหลวงปู่นิลวรลาโภ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังสำนักสงฆ์สวัสดีมงคลธรรมวนาราม จังหวัดชลบุรี ร่วมสร้างโบสถ์หลวงปู่นิลอธิษฐานจิตปลุกเสก ร่วมกับพระอาจารย์น้อย ซึ่งก่อนหน้านั้นได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อช้างวัดจุกเชอจังหวัดฉะเชิงเทรา อธิษฐานจิตปลุกเสกให้วาระที่หนึ่ง อย่างเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ เวลานั่งปกปลุกเสกยาวนานพอสมควร อัดพลังเต็มที่ ปัจจุบันความสนใจของนักสะสมวัตถุมงคล หลวงปู่นิลวรลาโภ มีมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นพระกริ่ง พระขุนแผน เหรียญ ศิษย์ตามเก็บ พระสนนราคาเล่นหาสูงมากขึ้นแทบทุกรุ่น อนาคตเปลี่ยนมือมีบวก หลวงปู่นิลปัจจุบันสิริอายุ เก้าสิบสอง ปีพรรษา ห้าสิบห้า วัดสว่างอารมณ์อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี สายวิชาหลวงพ่อทัด หลวงพ่อลัง พระเกจิอาจารย์ดังแห่งบางละมุง กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ กล่าวสำหรับที่มาของคำว่าพรหมเวส พรหมมีตำรากล่าวไว้ว่าท่านคือพระผู้สร้างทุกสรรพสิ่ง พรหมวิหารสี่ หลักธรรมค้ำจุนโลกประกอบด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา พรหมโลก อันมีความหมายถึงที่อยู่ของพรหม มีอยู่ ยี่สิบ ชั้น แบ่งเป็นรูปพรหม สิบหก ชั้น อรูปพรหม สี่ ชั้น ในชั้นมหาพรหมภูมิ ปฐมญาณชั้นสูง อายุไขของพรหมจะมีความยาวนานถึงหนึ่งมหากัป ความยาวนานของหนึ่งมหากัป เปรียบได้กับโลกธาตุอุบัติขึ้นจนกระทั่งโลกธาตุนั้นดับไป การที่พรหมท่านอุบัติขึ้นมาพร้อมกับการอุบัติขึ้นของโลกธาตุนั้น เท่ากับท่านจะอยู่คู่กับโลกธาตุนี้จนถึงการดับสูญ การจะอุบัติเป็นพรหมจะต้องถือศีลแห่งพรหมคือพรหมวิหารสี่ประกอบด้วยการปฏิบัติปฐมญาณจนบรรลุตามคติพุทธมีการกล่าวถึงมหาพรหมท่านหนึ่ง นามว่าท้าวพกาพรหมที่พระพุทธเจ้าทรงไปโปรดเพื่อให้ลดมิจฉาทิฏฐิ จนสามารถบรรลุธรรมขั้นโสดาบันได้ในที่สุด อีกทั้งยังมีการสร้างพระพุทธรูปปางโปรดพกาพรหมในรูปแบบที่หลายๆท่านเรียกว่าพระเหนือพรหมและบทพระคาถาพาหุงก็มีกล่าวถึงเรื่องราวโดยโปรดท้าวพกาพรหมไว้เช่นกัน ท่านท้าวพกาพรหมผู้นอบน้อมต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยยึดเป็นสรณะ เมื่อบรรลุธรรมเป็นอริยพรหมแล้ว จึงเปล่งวาจาว่าสัมมาสัมพุทธัสสะ ผนวกกับความมีเมตตากรุณาเป็นที่ตั้ง ท่านจึงมีความเมตตาต่อมวลมนุษย์เป็นอย่างมาก ท้าวพกามหาพรหมถือเป็นมหาพรหมในจำนวนไม่กี่รูปที่บรรลุธรรม เฉกเช่นเดียวกับท้าวเวสสุวรรณหนึ่งในสี่จตุโลกบาล ผู้ปกป้องคุ้มครองโลกมนุษย์ทางด้านทิศเหนือ และยังคอยดูแลพระพุทธศาสนาตามคติเถรวาท ถือว่าท่านเป็นอริยะระดับโสดาบัน ในพระไตรปิฎกมีกล่าวไว้ว่าท่านจะเกิดอีกเจ็ดชาติเท่านั้น และจะเข้าสู่นิพพาน ท้าวเวสสุวรรณในสมัยที่ท่านเป็นมนุษย์ ท่านเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ชอบทำทาน ช่วยเหลือมวลหมู่มนุษย์ด้วยกัน โดยท่านได้สร้างศาลาที่พักในเมืองถึงสิบแห่ง และคอยแจกน้ำอ้อยให้แก่ผู้ที่มาพัก และยังทำทานตลอดชีวิตของท่าน เมื่อท่านสิ้นอายุไข ท่านก็ไปบังเกิดเป็นมหาราชสวรรค์ ชั้นจาตุมหาราชิกา ด้วยอานิสงส์จากการทำทานช่วยเหลือผู้คน ทำให้ท่านเป็นมหาราชผู้มากไปด้วยทรัพย์ ถึงกระนั้น ท่านท้าวเวสสุวรรณ ท่านก็ยังคงช่วยเหลือมวลหมู่มนุษย์ทุกข์ยากเสมอมา ท้าวมหาพรหมกับท้าวเวสสุวรรณ มีความคล้ายกันเพราะทั้งคู่บรรลุธรรมเหมือนกัน เพียงแต่อีกฝ่ายเป็นมหาพรหมสถิตณมหาพรหมานภูมิ ปฐมฌานชั้นสูง ส่วนท่านท้าวเวสสุวรรณสถิตณสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ท้าวมหาพรหมท่านทรงเปล่งวาจาว่าสัมมาสัมพุทธัสสะเพื่อแสดงความนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า ท้าวเวสสุวรรณและมหาราชอีกสามพระองค์ก็ทรงเปล่งวาจาว่า ภัคควโต ด้วยความปราบปลื้มที่พระพุทธเจ้าทรงอธิษฐานจิตประสานบาททั้งสี่ใบเป็นใบเดียวกันในบทบุพภาคนมัสการที่ว่าด้วยนะโม กล่าวโดยยักษ์สองตน นามว่าสาตาคิรายักษ์กับเหมวตายักษ์ ตัสสะกล่าวโดยพระอสุรินทราหูภัควโตกล่าวโดยท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อะระหะโตกล่าวโดยท้าวสักกะเทวราชและสัมมาสัมพุทธัสสะที่กล่าวโดยท้าวพกาพรหม คติที่แฝงไว้ในวัตถุมงคลรูปแบบพรหมเวทพรหม คือจับความหลักธรรมที่ว่าด้วยเมตตา กรุณามุทิตาอุเบกขาหลักธรรมที่ค้ำจุนโลกและมวลหมู่มนุษย์และยังเป็นความเมตตากรุณาที่ไม่มีหมดสิ้นเวทจับความเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ผนวกกับความใจบุญสุนทานที่ชอบช่วยเหลือมนุษย์ผู้ตกทุกข์ได้ยากและอีกคติหนึ่งคือพระพรหมเปรียบได้ดั่งเจ้ากรรม ท้าวเวสสุวรรณท่านก็คือนายเวรเมื่อมีการนำทั้งเจ้ากรรมและนายเวรมาอยู่ในรูปแบบวัตถุมงคลเดียวกันจึงถือเป็นมงคลอันสูงยิ่งประกอบกับมีรูปเคารพของพระพุทธเจ้าอยู่เหนือเศียรท้าวมหาพรหม ถือได้ว่าครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งในเรื่องงานศิลป์และคติธรรมที่แฝงไว้ได้อย่างลงตัว พระดีเกจิดังแห่งบางละมุง หลวงปู่นินวรลาโภวัดสว่างอารมณ์อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ปัจจุบันสิริอายุ เก้าสิบสอง ปีพรรษา ห้าสิบห้า สายวิชาหลวงพ่อทัดวัดช่องแสมสารและหลวงพ่อหลังวัดอัมพาราม ปัจจุบันท่านย้ายมาพำนับอยู่ที่สำนักสงฆ์สวัสดีมงคลธรรมวนารามจังหวัดชลบุรี เพื่อเป็นประธานสงฆ์ช่วยหาทุนสร้างโบสถ์หลังใหม่ให้แล้วเสร็จ ล่าสุดท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกเครื่องรางของขลังเลสพรหมเวท ท่านมีนามเดิมว่านิน เกิดในสกุลมากจันทร์ ที่บ้านโป่ง ตำบลโป่ง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ตรงกับวันพุธที่ สอง กรกฎาคม พศ สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ปีมะเมีย เป็นบุตรคนที่สี่ในจำนวนพี่น้องทั้งหมด เจ็ด คน ปีพศสองพันห้าร้อยสอง ได้อุปสมบทครั้งแรกที่วัดบางละมุงใน แล้วไปจำพรรษาที่วัดทุ่งกราด และวัดเขาไม้แก้ว จากนั้นได้ลาสิกขาบทออกมาช่วยบิดามารดาทำไร่ทำนา จนกระทั่งประมาณอายุ สามสิบแปด ปี ท่านได้ตัดสินใจบวชอีกครั้งในปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ที่วัดช่องแสมสาร โดยมี พระครูสาธกธรรมคุณ หลวงพ่อหลังสุทัศโน เจ้าอาวาสวัดอัมพารามเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการแก้วเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระประดับกิติโสภโนเป็นพระอนุศาสนาจารย์ หลังบวชแล้วท่านได้อยู่จำพรรษาและศึกษาเล่าเรียนวิชาอาคมจากหลวงพ่อทัดวัดช่องแสมสาร และหลวงพ่อหลังวัดอัมพารามศิษย์เอกหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ โดยใช้วิธีครูพักลักจำศึกษาจากตำราและสอบถามครูบาอาจารย์เรื่อยมา ต่อมาในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ท่านได้ย้ายจากวัดช่องแสมสารมาจำพรรษาที่วัดเขาไม้แก้ว เนื่องจากญาติโยมนิมนต์ให้รับตำแหน่งเจ้าวาด ด้วยเหตุที่ท่านรักความสงบเรียบง่ายจึงไม่ขอรับตำแหน่งใดๆ แต่ชาวบ้านช่วยกันเกลี้ยกล่อมอยู่หลายครั้ง ท่านจึงยอมย้ายมาจำพรรษาที่วัดเขาไม้แก้ว ช่วงที่อยู่วัดเขาไม้แก้วท่านได้ขึ้นไปบนเขาข้างวัดซึ่งเป็นสถานที่เงียบสงบเพื่อศึกษาเล่าเรียนจากตำรารวมทั้งออกธุดงค์ไปในสถานที่ต่างๆมากมาย จนอายุมากขึ้น ชาวบ้านเป็นห่วงเรื่องสุขภาพจึงนิมนต์ให้ท่านลงจากเขามาช่วยดูแลสถานที่และดูแลท่านได้ง่ายขึ้น แต่ท่านไม่ยอมลง ชาวบ้านจึงออกอุบายโดยให้เหตุผลว่ากรมป่าไม้ต้องการใช้พื้นที่บนเขา ท่านจึงยอมลงจากเขาแล้วมาจำพรรษาที่กุฏิด้านล่าง จนถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จึงย้ายเข้าจำพรรษาที่กุฏิหลังใหม่ในวัดเขาไม้แก้ว ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านได้ย้ายจากวัดเขาไม้แก้วมาจำพรรษาที่วัดสว่างอารมณ์ ด้วยเหตุผลคืออายุมากขึ้นทุกวัน อีกทั้งวัดสว่างอารมณ์เป็นวัดใกล้บ้านเกิด ก็เลยอยากอยู่ใกล้ญาติพี่น้อง เพื่อช่วยดูแลได้สะดวกขึ้น ไม่อยากให้เดือดร้อนคนอื่น ในด้านวัตถุมงคลหลวงปู่จัดทำขึ้น มีด้วยกันหลายอย่าง เช่นปลัดขิก ตะกรุด มีประสบการณ์ต่างๆมากมาย หลายเรื่อง หลวงปู่นิน เป็นพระเกจิอาจารย์อาวุโสอีกรูปหนึ่ง ที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ นี้เนี่ยผมมี วัตถุมงคลอยู่อย่างหนึ่ง อยู่ในมือผมแล้วเพิ่ง เพิ่งได้ เพิ่งได้นะคือคือผ่านพิธีเรียบร้อยแล้วนะแต่เพิ่งได้ของถึงมือเนี่ยเพื่อเอามาโชว์เนี่ย แต่ไม่ไม่ใช่ของผมนะ <laughs> ไม่ใช่ของผมแต่ผมจะเอามาโชว์ท่านให้ท่านเห็นว่า วัตถุมงคล ของรุ่นนี้เนี่ยหลวงปู่นินนะ หลวงปู่นินวรลาโภเดี๋ยวผมคุยเรื่องนี้ก่อน ส่วนวันนี้เนี่ย ทำไมผมยังไม่คุยถึง วัตถุมงคลที่ผมไปร่วมร่วมพิธีวันนี้นะครับที่ยังไม่พูดเนี่ยเพราะว่า ข่าวลงลงไปแล้ว แล้วก็ คลิปก็ลงแล้ว นะเดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมพูดตอนท้ายๆเอาเป็นว่า เรามาคุยถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับเรื่องเลท นะเลทเนี่ยผมจะบอกให้นะ ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งนี่แรงมากเลยของหลวงพ่อรวย วัดตะโก นะเลทหลวงพ่อรวยเนี่ยดังในต่างประเทศดังไปถึงจีนเลยนะ ทำไมทำไมเขาถึงชื่นชอบเลทนะครับคือชาวต่างประเทศเนี่ย เขายังไม่อินกับเรื่องพระเครื่องเราสักเท่าไหร่นะ เขาเข้ามาเขาก็อยากได้มาเที่ยวเขาก็อยากได้ เขาเห็นเลทเนี่ยเขาเห็นเป็นเครื่องประดับ เขาเลยเลยบูชาไป นะก็คล้ายๆเครื่องประดับนะเขาก็ไม่รู้อะไรนะฮะนะไม่รู้หรอกว่ามีพุทธคุณหรืออะไรยังไงเขาเห็นเป็นว่าเป็นคล้ายๆเครื่องประดับ เขาก็เลยนะเลยร่วมบุญไปเช่าไป แล้วท่านรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นนะนักธุรกิจชาว นะชาวจีนฮะเขาเช่าเลทของหลวงพ่อรวยวัดตะโกไปตอนนั้นนะครับนะเช่าเลทหลวงพ่อรวยวัดตะโกไป ปรากฏว่า เพื่อนเขาถามว่าได้อะไรมาเขาบอกว่าได้เลทมา เนี่ยเขาก็อยู่เฉยๆฮะเขาก็ยังเฉยๆเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ นะไม่รู้พุทธคุณอะไรยังไงอะนะฮะเลทแบบเนี้ย ปรากฏว่าพอเขาไปใส่นะใส่เพื่อนก็ชมกันฮะ นะของประเทศไทยทำไมไม่เอามาฝากด้วยนะ เขาก็ชมกันว่าสวยแต่ยังไม่รู้ไม่รู้นะพุทธคุณหรือไม่รู้อะไรเขาก็ตอบไม่ได้นะแต่ปรากฏว่า ตอนที่เขายังไม่ใส่เนี่ย ธุรกิจเขา ยังไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่แปลกพอเขาเอาเลทไปใส่ปุ๊บเนี่ยธุรกิจเขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นเขามีความแปลกใจว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นทำไมทำไมทุกอย่างมันราบรื่นแล้วมันดีขึ้น เขาก็เลยนึกถึงแล้วก็ถามคนไทยว่าผมได้เลดมาเนี่ย เลดเนี่ย มันมีพลานุภาพมีพุทธคุณทางด้านไหน power อะทำไมผมมันดีขึ้นทุกอย่างชีวิตอะไรมันดีขึ้นเขาบอกนั่นคือเลด นะนั่นคือสิ่งมงคลประเทศไทยเขาเรียกเครื่องรางของขลัง เขาก็เลยเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟังเพื่อนก็เลยบอกว่าอยากได้อยากได้ก็เลยนะเลดของหลวงพ่อรวยโอ้โหราคามาเลยนะครับเพราะชาวต่างประเทศเข้ามาเล่นหาตอนหลัง หลังจากหลวงพ่อรวยมาเนี่ยเลดมีสร้างหลายเกจิเลย หลายเกจิเลยนะ ส่วนรุ่นนี้นะราคายังไม่นะยังไม่สูงมากนักท่านสามารถจะจับจองเป็นเจ้าของได้นะครับนะเลดของ นะรุ่นนี้หลวงปู่นินวรลาโภ หลวงปู่นินพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของชลบุรี หลวงปู่นินนะครับนี่เลด อันนี้เขาเรียกว่าเลดพรหมเวทแต่จริงๆชื่อรุ่นเขารุ่นชนะจนนะผ่านพิธีแล้วนะผ่านพิธีแล้วนะเลดรุ่นชนะจนนะครับตรงกลางเนี่ยอันนี้สวยนะนะสวยมากเลยเนี่ย นะสวยมากเลยแต่ว่าเนี่ยนะ นะต้องนะเขาจะเขาจะจะจะบิดจะหมุนเนี่ยนะครับนะเขาจะเข้า นะจริงๆพวกพวกเนี้ยนะสะบัดสะบัดแล้วก็ลายเขาจะมาเองนะครับ นะลายเขาจะมาเองเขาก็จะไล่เนี่ยเนี่ยฮะเห็นป่ะนะถ้าขัดขัดเนี่ยขัดขัดกันอยู่เนี่ยเราไล่ไล่ไล่เนี่ยก็จะตรงแล้วเห็นไหมนะตรงแล้วเนี่ย นะเวลาที่นะท่านท่านอย่าไปบิดอะไรมากนะครับแค่ขยับขยับเนี่ยลายเขาเข้าหมดเนี่ย นะลายเขาเข้าหมดก็จะตรงทั้งหมดอ่ะ นะจะตรงทั้งหมด นะเวลาตรงเนี่ยนะเลดแบบนี้ใส่แล้วสวย นะใส่แล้วสวยเนี่ย นะผมมาใจร้อน <laughs> ผมมาใจร้อนนะจริงๆแล้วสะบัดสะบัดมันก็โอเคแล้วแต่ผมใจร้อนเนี่ยเห็นไหมตรงหมดแล้วนะนะตรงหมดแล้วเนี่ย สวย นะใส่นี่ นะเผอิญว่าข้อมือผมเนี่ยเป็นคนข้อมือเล็กฮะ นะข้อมือเล็กแต่ว่าใส่แล้วก็สวยนะเนี่ยท่านดูดิ นะเนี่ยฮะ อันนี้เป็นของหลวงปู่นินวรลาโภ หลวงปู่นินเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดสว่าง นะสว่างอารมณ์อยู่ชลบุรีปัจจุบันเนี่ยท่านไปอยู่ที่สำนักสงฆ์สวัสดีมงคลธรรมวนาราม นะก็อยู่ชลบุรีเหมือนกันนะครับที่ไปอยู่ที่นั่นเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเขาทำโบสถ์อยู่ แล้วโบสถ์เนี่ยมันต้องใช้บารมีต้องใช้ทุนมหาศาลก็เลยต้องพึ่งบารมีหลวงปู่นินเพราะท่านมีบารมีนะเวลาที่จะหาทุนไปทำโบสถ์เนี่ยต้องใช้พระเกจิที่มีบารมีนะก็ไปขอพึ่งบารมีจากหลวงปู่ก็เลยนะ พระอาจารย์ก็พระอาจารย์ที่ดูแลสำนักสงฆ์อยู่เนี่ยก็เลยนิมนต์ให้ไปอยู่นะครับท่านก็ไปช่วยในการหาทุนตอนนี้นะโบสถ์ก็คืบหน้าไปมากนะครับคืบหน้าไปมากอ่ะใครจะร่วมบุญนะครับร่วมบุญบูชาเลทเนี่ยนะบูชาได้แล้วนะเลทเลทรุ่นนี้เป็นเลทพรหมเวทนะรุ่นนะรุ่นชนะจนนะเลทพรหมเวทรุ่นชนะจนเนี่ยฮะมีนะมีตรงกลางนี่เป็น นะเป็นหลวงปู่นินด้านนี้เป็นพระพรหมแล้วนี่ท้าวเวสสุวรรณเขาเรียกว่าเลทพรหมเวทรุ่นรวยอารุ่นชนะจนฮะชนะจนหลวงปู่นินสำนักสงฆ์สวัสดีมงคลธรรมวนารามเกาะจันทร์ชลบุรีนะเสกที่ นะเสกที่หลวงพ่อช้างวัดจุกเชอท่านเมตตาเสกให้นะ นั่นวาวาระแรกแล้วก็วาระที่สองเนี่ยมาเสกที่หลวงปู่นินหลวงปู่นินท่านก็อธิษฐานจิตปลุกเสกให้สวยมาก นะสวยมากบูชาได้แล้วนะร่วมบุญบูชาได้แล้วไปบูชาได้ที่สำนักสงฆ์สวัสดีมงคลธรรมก็ได้หรือบูชาที่ ศูนย์พระเครื่องเอกคัมภีร์ก็ได้หรือบูชาที่ศูนย์พระที่ท่าน นะที่ท่านเคยบูชาด้วยก็ได้นะครับอันนี้นะเลทนะของ หลวงปู่นินรุ่น ชนะจนโอ้ชื่อรุ่นดีอะนะชื่อรุ่นดีนะครับชนะจน นะชนะจนนี่นะจริงๆเขามีหลาย นะเขามีหลายหลายแบบนะมีหัวด้วยนะเป็นหัวเลดนะอันนี้เป็นหัวเลดนะเดี๋ยวให้ดูหัวเลดนะเลดเนี่ยเขาจะมีเลดในลักษณะที่เป็นเส้น แล้วก็เลดที่เป็นหัวเลดที่เป็นหัวเนี่ย ก็สามารถจะนะสามารถจะเลี่ยมแล้วใส่แบบนี้ได้นะเลดเป็นหัวแบบนี้เดี๋ยวนี้เขาเขานิยมแบบนี้ด้วยนะเนี่ยเป็นหัวแบบเนี้ยเลดเป็นหัวแบบเนี้ยเนี่ย นะ นี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องรางของขลังนะจริงๆเนี่ยนะถ้าท่านไม่นะไม่ไม่แขวนไม่อะไรเนี่ยท่านพกใส่กระเป๋าก็ได้นะผู้หญิงก็พกใส่กระเป๋าสะพายผู้ชายก็พกใส่กระเป๋านะถ้ามีกระเป๋าสะพายก็พกได้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะเป็นเลสอันนี้เป็นหัวเลสนะ นะหัวเลสสวยทีเดียวอันนี้นะเงินลงยานะไม่ใช่กระไหลเงินฮะ น่าจะเป็นกระไหลเงินลงยานะโอ้เขาลงยาสวยอะลงยาแดงฮะสวยทีเดียว นี่ ถ้าใครอยากจะได้ก็ก็ก็ลองดูนะครับนะลองไปหาดูนี่นะอันนี้ แม่โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นเงินฮะ นะน่าจะเป็นเนื้อเงินนี่วาววับจับตาเลยนี่ฮะเลด นะหลวงปู่นินวรลาโภหลวงปู่นินอายุเก้าสิบกว่าฮะ นะเก้าสิบกว่าเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังของชลบุรีชลบุรีเนี่ยผมบอกนะ ผมเนี่ย ช่วงหลังมาชลบุรีบ่อยผมเป็นคนนะคนกรุงเทพเกิดกรุงเทพแต่โตชลบุรีฮะ ผมอยู่ชลบุรีตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ผมอยู่ที่หนองมนชลบุรีตั้งแต่เด็กๆผมยังคิดว่าตัวผมเป็นคนชลบุรีเลยนะพอมีเกจิชลบุรีมาพูดถึงผมก็อยากจะอยากจะแนะนำนะ หรือถือว่าเป็นเกจินะเกจิบ้านผม <laughs> นะเกจิบ้านผมนะครับอ่ะนะเลดโอ้โห นะก็สวยๆทั้งนั้นนะนะสวยๆทั้งนั้นผมยืมเข้ามานะนะยืมเข้ามานี่มาดูอันนี้หน่อยโอ้โห นี่ฮะ นะสวยทีเดียว นะนี่ผมไม่ได้เอาออกจากนี่นะเพราะเดี๋ยวเขาจะ เขาจะหมอง นะผมใส่ใส่ซองไว้นี่ นะสวยไหมนะสวยนะ นะสวยจริงๆ <laughs> สวยจริงๆ
สังนรปฏิตัมปิทุกขังสังกิเตนะปัญจุปา นขันธาทุกขาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจ ยายังตัณหาโพโนภวิกานันติราคะสหคตาตราตาตราภินันทิเนสยติทัง มตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนะภิกขเวทุกขนิโรธ อริยสัจจังโยตัสสะเยวตัณหายะเสสวิลาคนิโรธ จาโคปฏิเนสาโคมุติอนาลโยอิทังภเวตุกนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง วะอริโยอาตังคิโกมาโคสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมา กัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมา ชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปฏิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจ ปหาตาพันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจัก อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหิ ติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจัก อุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขนิโรธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิ